หนึ่งวันบาร์เทนเดอร์ในออสเตรเลียเขาทำอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ถึงร้านเราก็เดินมา act ก่อนหนึ่งทีก่อนทำงาน อย่างแรกที่สำคัญที่สุดเลยคือเราต้องมาเปิดกาต้มน้ำก่อน เพราะว่ามันใช้เวลานานมากกว่ามันจะเดือด แล้วเราก็มาเช็คน้ำว่าน้ำมันมีมากน้อยแค่ไหนเราก็เติมเข้าไป เป็นอย่างแรกที่ห้ามลืมเลย เพราะว่าถ้าลืมเนี่ย และถ้าลูกค้าเข้ามาสั่งเนี่ย น้ำมันยังไม่เดือดเนี่ย เราจะซวย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาน้ำแข็งไปใส่ในบาร์นะโดยการใช้เพื่อนของเรา <laughs> ล้อเล่นนะ ปกติทำเองนะ อันนี้เขามาช่วยเฉยๆ ต่อมาก็จะมาสตาร์ทเครื่องล้างแก้วนะครับ เพราะว่าเครื่องล้างแก้วเนี่ยก็ใช้เวลานานเหมือนกันในการเปิด เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำก่อนอย่างแรกเลย เราก็ล้างจัดเตรียมอะไรให้เรียบร้อย เสร็จจากเครื่องล้างแก้วเนี่ยเราก็จะมาเริ่มจัดบาร์กันแล้ว ในบาร์เราก็จะจัดเรียงพวกแก้ว shake พวก jingle เตรียมพวกเขียง พวกมีด จัดโมนินหรือว่าพวกน้ำหวานต่างๆ และที่สำคัญก็แวะแกล้งเพื่อนก่อนหนึ่งที และทีนี้เราก็จะเอาพวกน้ำมะนาว น้ำเลมอนชา หรือว่ามิกเซอร์ต่างๆ จากตู้เย็นเนี่ยขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้ แล้วก็พวกมะนาว เลมอน มิ้นท์ ส่วนไวน์ผมก็จะเอาขึ้นมาไว้ด้านบนเหมือนกัน เพราะว่าผมขี้เกียจก้ม แก่แล้วปวดหลัง แล้วก็อย่าลืมแกล้งเพื่อนเหมือนเดิมครับ แต่คนนี้รู้ทัน แกล้งไม่ได้ ก็จัดเกือบจะเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ว่าพอดีมีออเดอร์เข้านะครับ เราก็ต้องทำออเดอร์ก่อนนะ ก็ในบาร์นะครับผมก็จะเป็นคนทำเครื่องดื่มด้วยแล้วก็คนเสิร์ฟด้วย ส่วนสุดท้ายเราก็จะเอาพวก garnish เอามาไว้ด้านบนนะครับ พวก dry lemon พริก เกลือ ดอกไม้ ก็จะมาเช็คพวกมะนาวเลมอนนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็จะหั่น prepare ไว้ แล้วก็ครับ เขาน่าจะไม่มีอะไรเล่น หลังจากนี้เราก็จะมาลุยงานต่ออย่างเดียวเลย ก็ที่ร้านเนี่ยจะมีเปิดสองเวลานะครับ ก็คือเที่ยงถึงบ่ายสาม แล้วก็บางวันก็ห้าโมง ห้าโมงครึ่ง เปิดอีกทีหนึ่ง ก็จะมี gap ช่วงบ่ายๆไว้ให้พักบ้าง แล้วก็เย็นก็จะมาทำงานต่อเลย เวลาแบบนี้ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่ามี gap ให้พักตอนบ่ายแป๊บหนึ่ง ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาเก็บบาร์นะครับ ทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ แค่ return กับผมชอบเวลาช่วงนี้มากสุดแล้ว นอกจากจะได้ใกล้กับบ้านแล้วเนี่ย คือเป็นโรคจิต ชอบแบบเก็บของ ชอบจัดของ ชอบเก็บของอะ เออ เป็นโรคจิตชนิดนึง ก็เลยมีความสุขมากเวลาได้แบบได้เก็บอะไรเงี้ย แล้วก็ช่วงปิดร้านนะครับ ความเร็วก็จะเร็วเป็นพิเศษ เพื่อนชอบแซวว่าเร็วเหมือนปีศาจอะไรเงี้ย ก็อย่างสุดท้ายก่อนกลับบ้านนะครับ เราก็จะเอาขยะเอาขวดไปทิ้งนะครับ แล้วก็จะไปตักน้ำแข็งเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพรุ่งนี้นะครับ ก็กลับบ้านได้ครับ see you ครับ